เอามาเอามา
หมัดเปล่าสองคน
แม่งลุ้นว่ะลุ้นยิ่งกว่าตีใครอีกอะ
ถ้าครบแล้วนี่
ลุ้นยิ่งกว่าแบบ
ซอสซอสเอาเปิดเปิดให้ซอสเอาให้ซอสให้ซอสให้ซอสซอสซอส
ให้ซอสเออต้องให้ซอส
ซอสโอเค
แจกเพจกันด้วย
เพนเต็มระบบเพนเต็มระบบ
ถามดาวยั่วเลยเขาเต็มเปล่า
นี่เขาเต็มระบบเลยฮะ
แจกคุณแจกเทียนเต็ม
ฝั่งฝั่งเรานี่ไม่มีอะไรเลย
ไปลุย
ไม้ไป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 
เอาแล้วฮะจังหวะนี้
ไม่มีอาวุธเลยนั่นน่ะใช่ป่ะ
เรายั่วพุ่งไปก่อนตีหัวพี่กระลำไปหนึ่งทีพี่พี่กระลำโดน เอาแล้วต่อยพี่โตใช้มันพี่อาเธอร์โดนลุมตอนนี้
ลำหนึ่งลำหนึ่ง
ไอ้พี่รีบลงพี่รีบลง
ปวดหัวมากนะ
เอาแล้วช่วงเออเอาเอาแล้วพี่ไอรีนคนเดียวตอนนี้ยังไง ยังไงอืออืออือโอเค
สามอ่ะลำสามหัว
ลำแค้นลำแม่งแค้น
ดูแล้วคุณ
สามหัว
พี่กำลังเขาแอกแล้วฮะแอกนะคะวอร์มร่างกายนิดนึงวอร์มร่างกายนิดนึง กับผู้หญิงละเก่งกับผู้หญิงละเก่งจริงๆอืม
หยุดแอคเลย
โอ้ยพอแล้วเลิกแอกได้แล้วเลิกแอกได้แล้ว
ตอนแรกตอนแรกหยิบไม้ไม้ไม้ก๊อฟมาเปลี่ยนเป็นปากฉลามทำไมวะหลามไอ้ไอ้มองเว้ยมองอยู่ไหนวะ
มีแค่มีดกับหมัดเอ้ยมีแค่ไม้กับหมัดอ่ะ
เอาห้าพอเอางั้นเหรอเอางั้นเหรอเราอาวุธน้อยกว่าด้วยนะ
สสรุปพี่ต้องเล่นเหรอ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วครับต่อให้ต่อให้เขาห้าหกครับ
ไม่ต้อง โอเค
แต่สามในห้านะ
ไงล
เอาเลยพี่
เอาเลย
ใส่ไปเลย
ใส่เลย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 
มาดิก็มาดิ
เต้นอะไรเต้นอะไร
เฮ้ยนักข่าวนักข่าว
นักข่าวมาเดี๋ยวเรื่องใหญ่ป่ะ
นั่นสิฮะ ตอนนี้นะคะดาวยั่วบ้าว่าคนแก่หูตึงได้ยินหรือเปล่าฟาดเข้าให้ข้างหลัง พี่กำลังปัจจุบันนี้พี่สลีปจะยังไงโดนลุมสอง และ
สวนดิ
สวนสวนเข้าให้สลีปล่วงหนึ่งแล้ว
หายแล้ว
แต่ทีนี้ดาวยั่วตีกันเองแล้วเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ พี่โตล้มไปหนึ่งแล้วทีนี้เหลือพี่อาเธอร์ พี่เธอทำยังไง ใช้แค่มันใช้แค่มันจะไหวหรือเปล่า ชุบเข้าให้พี่อาเธอร์บอกไว้ชุบ
ปวดหัวมากนะ
ทีนี้มองเหลือเหลือมองเอาไงมอง
เขา เราหนึ่งเขาอาวุธมากกว่าเราหนึ่ง
โอโอเค มีชุบ มีชุบอีกหนึ่งโอ้เรียบร้อยทีนี้เหลือหนึ่งพี่เอายังไง ยังไงเหลือคนนึงเหลือเหลือโดนทีไปจังหวะนี้ตุ๊บตุ๊บให้อ้าว
เคียวสวย
โอ้ไม่ดอดโอ้ไม่ดอดศพเด้งไปแล้วหนึ่ง
ขี้หน้ามีหน้าไปต่อยเขาไข่ขี้หน้าใช่ไหม
ต่อทำไมกัน
เขาด้วย
โอ้โหหนักจัด
อุ้มเข้าโรงพยาบาลอุ้มเข้าโรงพยาบาล
ไม่เหลือไม่เหลือชิ้นดีเลย
อีกหนึ่งวันโดนแน่
สรุปจะชุบไหม
ใช้น้ำมันเฉย
หมดกัน
เราวันวิถีคนรวยน่ะโทษที
จบแล้ว
ๆไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
จบเลย
เออไปไปโอ้ยเดี๋ยว
ชุบไปโรงพยาบาลครับ
เชี่ยเรายั่วเขาใช้ทรัพยากรด้วยเป็นไง
ว้าอ่อนเขาเราเจ็บ อ่อนเขาเราเจ็บไปยังไงเล่า
พี่ยื้อสุดๆแล้วอะ พี่เหลือคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้อะ
ก็จริงก็จริง
โตโจโตโจ
เอ้ยเอาเอาจริงละครั้งเนี้ยเมื่อกี้ต่อให้น้องเอ้ย
สามเลี้ยวสามเลี้ยว support สามเลี้ยว
ล้มแล้วจะอายเขานะ
ไอพวกเด็กปาก
คำพูดมีราคานะจำไว้
อย่าเหลิง
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้เคียวสวยเริ่มวิ่งไปวิ่งมาโดยที่ฝั่งนั้นยังนิ่งอยู่
ฝั่งเราดูร้อนรนมากเลยในฝั่งในขณะที่ฝั่งเขาแบบนิ่ง
เอาแล้วตอนนี้ฝั่งนั้นเขาเริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะวิ่งเหมือนกันแล้ว จังหวะนี้ใครจะเอาแล้ว ไอรีนฟาดไปหนึ่งกับมองมอง หรือไอรีนปุ๊บเรียบร้อย
อนิเมะไปหนึ่งครับผม
ลำโดนไหมนะลำจะโดน
โดนไหมพี่สลิปกับหมูแพนด้ายังไง ยังไงหมูแพนด้าล้มไปอีกหนึ่งตุ๊บเขาให้มองหัวตุ๊บจังหวะนี้ จังหวะนี้กระลำพี่กระลำพี่กระลำล้มไปแล้วนะคะกระลำล้มยังไงคะและซอสพริกยังไงโดนเรียบร้อยอนิเมะ
ไอ้ลำล่วง
พี่กระลำล่วงอย่างง่ายได้ให้ตายเถอะ
แย่เลยอนิเมะสี่
พี่ซี่ตามตาขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับอีกหนึ่งร้อยบิตมากๆเลยนะคะพี่ ขอบคุณค่ะรักนะพี่อืม
ได้ขอรถหน่อยครับ
ค่ะพี่
บ้าเต็กตึงมาแล้วอุ้ยเขาไม่ว่า
หมดแล้วเราเราลงคนเดียวพี่บาเราลงคนเดียว
โอเคโอเค
เราไปเติมเลือดโรงพยาบาลไหมอ่ะระหว่างเราจะได้ไม่ต้องเสียเพน
ใช่ใช่
ไปเติมได้นะ
เติมไหมมาบ้าเต็กตึงบริการ ขึ้นมาโดน
กระเพกจะกระเพกนานแล้ว
ไปเติมไหม
ไม่เหรอ
บ๊ะจ่างรอส่งอยู่
ไม่เลือดเลือดไม่ลดเลยเมื่อกี้
เจ เอาอะ สุดๆเลย
มาละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยช่วย
มีคนอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่อย่างคนอุ้ยเมื่อกี้
อุ้ยปุ๊บตายปั๊บเลย
มีเสียบชะเสียบชะอะไรวะข้าง
ไอ้เหี้ยปากเขาก็ร่วงว่ะ
ไอ้เธอมากกระจอก
ๆขอบคุณนะฮะ
แล้วไม้วัดไม้แล้วตอนนี้
เอาคนนี้ไปก่อนเอาคนนี้ไปก่อน สูงสูงสู
เหมือนมีข่าวต่างๆประเทศเข้ามายังไงก็ไม่รู้นะ
ใช่ใช่ ชอบข่าวต่างประเทศ
ดูเบสบอลอยู่อะตอนนี้
เย้
Good good good
So practice.
โอเค
What? And now it's a very advantage for this. What is that yellow shirt? He is so. Oh, it's
โอ้ว้าว
just over. It's over. I think it's over. It's over now.
เคียวสวยวิน
Who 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 what what who win?
เคียวสวย แกงเคียวสวยเคียวสวยแกง
こんばんは
あ、こんばんは。こんばんは、エダさん。今戦えてますよね。
あー、喧嘩
こんばんは、こんばんは。
ใครบังวะสรุปใครบัง
どうぞよろしく。
よろしくお願いします。え、お名前はえ、誰？
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละนะ
この人はถนนเด็ด
ฉันไม่ได้เอาจบแล้วเหรอส่งบินในนี้สนุกกว่าดาวฟ้าจริงเหรอ
มิจิ
And this
ไม้หน้า
สั่งเลยสั่งเลยสั่งสั่งเลยสั่งกันเลย
ไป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 เลย
Right, the fight is about to happen, and here comes the fight. They would run into the girl try to run away from that, but it's not. It's too late now. It's come to fight.
อุ้ยสลีปตาไอ้
Just punching.
ตายไปหนึ่งไปหนึ่ง
And look at that. I can't see that so far. That is so far away. I can't see shit. That the lady is trying to
อะไรวะ
again, but it's not too
เหมือนเหมือนผมดูหนังญี่ปุ่นไอ้มวยญี่ปุ่นเลย
Nothing
ไอ้มวยแบบ
But it's looking like a,
สากลอะ
I don't see anything but the white right now. Maybe the white shirt is very advantage. The yellow is look not so good for right now. They try to use some painkiller, try to save some.
เอด้าล่วง
Two people
เรียบร้อย
เอาแล้วเอาแล้ว
That is uh, what? Why they have a lot of yellows are coming out.
เขาไม่ชุบ
That is a very nice fight. They try to use some painkiller over there, and look at that the fight. They try to kick it. Painkiller again. Oh my goodness, that is look like look like what is that?
เรียบร้อยชนะ
I can't.
เปล่าวะ
Oh my god.
What is
เรียบร้อย
that? Like very nice for the right. They try to use painkiller again. One more for painkiller and try to kick it. What is that? It's very fifty fifty now. Hello? You talk to me? Oh no, it's not. He's trying to fight. What?
เรียบร้อยชนะ
เขาชุบหนึ่ง
ยังยังเหลือตัวชุบอยู่พี่เหลือชุบเหลือชุบอยู่ตายโอเค
เกิดอยู่เกิดอยู่
ไม่ไหวหรอกคนนี้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เวอร์ดู เฮ้ย
นี่ไงดู
And then here come the end of the day, ladies and gentlemen. That's it.
หนูชอบจังเลยที่มีภาคภาษาอังกฤษอะถึงฟังไม่รู้เรื่อง
ใครเลื่อนรถอะไปไปอุ้มเขาแล้วไปโรงพยาบาลเลยใครเลื่อนรถอะ
แต่อินมาก
That is incredible.
เลื่อนรถอุ้มแล้วเขาไปโรงพยาบาลเลย
จะตีตัววา
หมอมาดิ
นี่เหลือไฟสุดท้ายฮะหมดแล้วใช่ป่ะ
หมดแล้วครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วเหรอ
That is not look like
ก็เราชนะสามแล้วครับเมื่อกี้
อ๋อโอเค